รุ่น HS 748 รหัส HSTHB ของบริษัทเดินอากาศไทย ซึ่งบินออกจากท่าอากาศอุดรธานี มุ่งหน้าปลายทางที่ท่าอากาศยานดอนเมือง แต่เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย มีลมกระโชกแรง เกินที่นักบินจะควบคุมเครื่องให้ลงจอดได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายเครื่องบินลำดังกล่าว และตกลงมากระแทกกับพื้นดินบนท้องนาทุ่งรังสิตบริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี แน่นอนที่ความแรงจะส่งผลทำให้ผู้โดยสารบนเครื่องบินเสียชีวิตถึง 40 ราย จากจำนวนทั้งหมด 53 ราย ที่สำคัญคือในจำนวนนั้นยังเป็นถึงพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ที่โดยสารมากับเครื่องลำดังกล่าว ซึ่งน่าสลดใจเป็นอันมากเพราะท่านถึงแก่มรณภาพ 5 รูปพร้อมกัน ประกอบด้วย 1. พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร วัดป่าแก้วบ้านชุมพล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร 2. พระอาจารย์บุญมาทิตเปโม วัดสิริสารวัน บ้านโนนทัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู 3. พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ อำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคาย 4. พระอาจารย์วันอุตตโม วัดธรรม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร 5. พระอาจารย์สุพัฒน์สุกาโม วัดป่าประสิทธิ์สามัคคี บ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ทั้งนี้พระคณาจารย์ทั้ง 5 ได้รับอาราธนานิมนต์ทางกรุงเทพมหานคร จึงได้รวมกันที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อขึ้นเครื่องบิน เพราะลูกศิษย์ต้องการถวายความสะดวกและรวดเร็วในการเดินทาง ได้ขึ้นเครื่องบินที่อุดรธานีเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2523 ที่สุดเรื่องนี้ได้สร้างความเศร้าสลดอาลัยทั้งคณะสงฆ์เพื่อนสหธรรมิก คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องสูญเสียครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริตโต ไปพร้อมกัน ข่าวหลายแหล่งระบุตรงกันว่าก่อนที่เครื่องจะตก ซึ่งเหลือระยะทางอีกเพียงประมาณ 20 กิโลเมตรเศษ จนเมื่อเครื่องบินได้ตั้งลำและลดเพดานบิน เพื่อเตรียมลงสู่สนามบินดอนเมือง กลับต้องมาเจอพายุหมุน และประกอบกับฝนตกหนัก จึงเสียหลักตกลงที่ท้องนาทุ่งรังสิตทั้งนี้ผู้ที่รอดชีวิตเป็นผู้ที่นั่งทางส่วนหางของเครื่องบิน เพราะส่วนหางของเครื่องบินยังอยู่ในสภาพดี ทั้งนี้เมื่อคณาจารย์ถึงแก่มรณภาพแล้ว จึงนำศพไปตกแต่งบาดแผลที่โรงพยาบาลภูมิพล และนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุโดยอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้ง 7 วัน อย่างไรก็ดียังมีเรื่องราว ปู่หลุยจันทสาโรเมตตาเล่าถึงบุพกรรมที่ทำให้พระอริยเจ้าทั้ง5รูปต้องประสบอุปัทวเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้ว่าในอดีตชาตินั้นท่านทั้ง5เกิดในสกุลชาวนาที่ยากจนต้องขวนขวายหาเลี้ยงชีพไปวันๆทั้ง5คนเป็นเพื่อนที่คุ้นเคยกันมาเมื่อยังเด็กได้จูงควายออกไปเลี้ยงพร้อมกันผูกควายกันแล้วก็พากันเล่นและออกหากบเขียดไปเป็นอาหารตามประสาคนจน ทีนี้1ใน5คนเกิดไปเห็นรังนกเข้าก็ช่วยกันหาไม้เขี่ยรังนกให้ตกลงมาเพื่อหวังเอาไข่นกไปกิน แต่เมื่อรังนกตกลงมากลายเป็นลูกนก3ตัวแล้วตายสิ้นไม่ใช่ไข่นกดังที่เขาเข้าใจด้วยวิบากกรรมอันนี้ส่งผลให้ท่านทั้ง5ต้องตกจากที่สูงมามรณภาพในเครื่องบินลำนั้นมีคุณหญิงท่านหนึ่งกลับจากไปปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์จวนมาด้วยท่านเลยมาสิ้นชีวิตพร้อมกันในอดีตขณะที่เด็กชายทั้ง5กำลังเขี่ยรังนกอยู่นั้นเด็กหญิงลูกชาวนาผู้เป็นน้องสาวของ1ใน5คนก็มายืนเชียร์อยู่ข้างๆจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วโดยเธอไม่ได้ลงมือทำเด็กหญิงในภพนั้นคือคุณหญิงในภพนี้ก็เพียงมีจิตคิดยินดีในการประกอบอกุศลกรรมของผู้อื่นวิบากนั้นยังส่งผลมาให้เกิดในภพชาติเดียวกันบันดาลให้ไปตกเครื่องบินพร้อมกันแล้วถ้าทำเองเล่าพูดถึงตรงนี้หลวงปู่หลุยก็สั่งว่าอย่าไปยินดีในการทำชั่วของคนอื่นเพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วยแต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตนและของคนอื่นเพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียวขณะที่ยังมีรายงานเกี่ยวกับคำบอกเล่าของหลวงปู่ดูที่ได้กล่าวถึงเรื่องเหตุสลดนี้ว่าท่านเหล่านั้นตายก่อนตายท่านจึงไม่กลัวตาย ท่านตายแล้วก่อนเครื่องบินจะตกลงกับพื้นเรื่องนี้จึงยังความสงสัยให้กับลูกศิษย์ผู้หนึ่งเป็นอันมากจนหลวงปู่ท่านตอบกลับมาราวกับรู้จิตว่าท่านเป็นพระอรหันต์กิเลสท่านหมดแล้วตายตอนไหนก็เป็นเรื่องของสังขารร่างกายจิตท่านไม่ตายลูกศิษย์ทั้งหลายยกมือสาธุคำพูดของหลวงปู่ความสงสัยในใจของเขาเหล่านั้นหายไปและชวนให้นึกถึงพระโมคคัลลาพระอรหันต์ผู้ทรงคุณวิเศษยังต้องถูกโจรทุบตายกรรมทางร่างกายเกิดขึ้นกับท่านเพราะด้วยใช้กรรมจากอดีตเนื่องจากเคยทารุณบิดามารดาในกาลก่อนที่สำคัญยังว่าตรงกันหลายแหล่งว่าความจริงพระเกจิอาจารย์ที่โดยสารมากับเครื่องบินลำนี้ท่านทราบล่วงหน้าด้วยญาณอยู่แล้วว่าเครื่องบินลำนี้จะตกเมื่อใกล้ถึงสนามบิน แต่ท่านไม่ต้องการหลีกเลี่ยงกรรมจึงเต็มใจละสังขารแต่โดยดี ต่อมาในวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2523 เวลา 4 นาฬิกา รถเชิญศพได้เคลื่อนออกจากวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร กระทั่งเมื่อเสร็จพิธีการต่างๆ ขบวนเชิญศพได้ออกเดินทางต่อไป ถึงวัดโพสมพรอุดรธานี เมื่อเวลา 12:30 น.จนเมื่อทางวัดโพธิสมพรและชาวจังหวัดอุดรธานี และผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้นำประชาชนหลายจังหวัดมารอและเคารพศพเสร็จแล้ว เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเศษ รถเชิญศพจึงได้แยกย้ายกันไปยังวัดต่างๆ สำหรับศพพระอาจารย์วันอุตตโมได้ไปถึงวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม วัดถ้ำพวง ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ศพของท่านพระอาจารย์จวนกุลเชษโถ ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคาย ศพของท่านพระอาจารย์บุญมาทิตเปโม ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิริสารวัน บ้านโนนทัน ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ศพของท่านพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าแก้วชุมพล ตำบลบ้านชุม อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ส่วนศพของท่านพระอาจารย์สุพัฒน์สุขาโม นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าประสิทธิ์สามัคคี บ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ย้อนกลับไปบริเวณที่เครื่องตก ภายหลังต่อมาพื้นที่บริเวณใกล้ๆกันนั้น ได้จัดสร้างวัดขึ้นชื่อว่า วัดป่า5พระองค์ ซึ่งมีรายงานว่าความเป็นมาในการจัดสร้างวัดนั้น เพื่อเป็นอนุสรณ์จากเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2523 นั่นเอง โดยเริ่มก่อสร้างสำนักเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2553 จากผืนดินที่เป็นท้องทุ่งนาปัจจุบัน กลายเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี โดยทั่วไปว่าสำนักแห่งนี้เป็นสำนักสงฆ์ที่เน้นไปทางด้านเสริมสร้างทักษะความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาและเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยพระครูปลัดคณะเชษฐพงศ์สิริวโส เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ยังมีมหาบุรพาองค์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดปทุมธานีก็ว่าได้ ซึ่งประดิษฐานอยู่ทางเข้าวัด โดยทางเจ้าอาวาสและญาติโยมตลอดจนสาธุชนในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้ร่วมจิตร่วมใจกันก่อสร้างรูปหล่อขึ้นมา และยังมีรูปเหมือนของพระมหาบูรพาจารย์ทั้ง 5 พระองค์ที่มรณภาพแล้วด้วยสำหรับเรื่องราว